สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าทุกๆคนทุกท่านครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เตยล่าเตยใจแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ยักย้ายใส่สวยกันไปต่อนะครับพี่น้อง เตยลาเตยใจแล้วมาแล้ว พากันลงเวทีแล้วพี่น้อง แต่ละวันแต่ละดีพี่น้องแต่ละมือ มันมันเลย โอ้โหป้า สอนเพื่อนบานเพื่อนหยังเนาะทายกันดิทายให้ยืดดอกพี่ เออ ยกสาวเราไม่เยี่ยมดิ เบิ่งบรรยากาศ คนสวย สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องแต่ละคน ป้าดเจน้ำหนึ่ง ป้าดหมานแล้วพี่น้องเห็นบอกขอถ่าย
คุณแม่ค่ะ
ขอถ่ายคลิปเล่า
น้ำตาจะไหลอ่ะ
ขอ ขอถ่ายคลิปเล่าแล้วเลยหมานเลย
อันนี้คือ
ปังเลย จากใสจากใส
แม่จิราพรหนูขอบคุณแม่จิราพรในหลายๆด้วยค่ะ
นี่ขอบคุณแม่จิรพรกับหลีกทางคุณแม่ลุงนภากรค่ะเออ
แม่จิราพรกับอ่าพี่สาวผู้ไก่ค่ะขอบคุณในหลายๆด้วยค่ะที่
เอาเอา อ่า ขอบคุณความ
มอบมาไล่น้ำใจให้
หักความเพียงไอ้ไรเอาถ่ายรูปเลี้ยงกันก่อนถ่ายรูปเลี้ยงกันก่อนให้
น้ำหนึ่ง
ใช่คลิปมันเด็กเด็กที่แบบนี้
ว้ายสิเมนธรรมดาเด้อเราปังเราเฮงคืออย่างฟ้ามีตาขอบคุณความมาความเพียงเอามายืนกันไปยืนยังพุ่น
ไทยเดียวตี
โอ้ยเขาก็ถ่ายร่วมกันแหละล่ะเนาะ เฮงปังหันออกมาจากไสเน่ จากไสเน่ ปวดโป้เท
กอดแม่ก็มาอัน
เอาหันมาหันมาหันมา ที่ไทยให้แม่แม่เพิ่นเบิ่งให้แม่ได้ชมคลิปกับขอบพระคุณความหักความแพง ที่มีให้ เอา
แล้วก็เอ็นดูแล้วก็เมตตาของอีลานะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยๆนะคะ
เอา ขอบคุณหลายๆ
เพีย เพียไปตัวนางเด้
ขอบคุณคุณแม่หลาย
เพียไปตัว
มีอย่างสิบอก
ๆ เออ
มีอย่างสิบอกว่ากระสอบอีหยังบ่มีหยังฉันตัวเธอดื้อเอา
เออ
กลับ
ไอ้เฮากับแบบ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
เจอกันใหม่นะ
เจอกันบ้านหินตั้งค่ะ
หลานพี่น้องหลานสาว ไปไปลูกไปเดินทางปลอดภัย
ค่ะ
ขอบคุณความฮักความเพียงหลายๆเด้อแม่ขอบคุณที่แม่จิรพรจากฮ่องกง
แม่ขอบพระคุณ
แม่แล้วมาเบิ่งคลิป
แม่เราจ้างแม่เราจ้างสองวงเลยเด้
แม่แม่แล้ว แม่แล้วมาเบิ่งคลิปกันเลยว่าเห็นว่าให้กำลังใจแล้วเนี่ยเด้ออันนั้นจากพี่สาว
แม่ มา
ให้กำลังใจ
คุณแม่จิราพรนะคะจาก
เออกับขอบพระคุณความฮักความเพียงให้
มามานี่เร็ว
จังเลย
ให้ร่ำร่ำรวยๆให้มั่งมีสีสุขเฮงๆปังๆเออ
คิดว่าจะได้ แม่ค่ะขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
จ้าขอแม่
ร่ำร่ำรวยๆนะคะ
เอาอวยพรแต่ละคนตัวเนาะอย่าญาติกันเว้าที่ละอวยพร
เดี๋ยวขออวยพรก่อนเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวสีลืมก่อนเดี๋ยวนึกก่อนขอเวลาหนึ่ง
เออ เออ
ขอบคุณสำหรับความหักความเมตตาด้วยครับแม่ขอ ให้คุณแม่จิราพร
ทุกๆคนทุกท่านเอา
ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยตลอดปีและตลอดไป ขอให้คุณแม่มั่งมีสีสุขเด้อ
จ้า เอาแม่หนึ่งอุ้ย
ขอให้คุณแม่ถือหวย
อี
สามตัว
ก
เออ
อี
ทั้งเตะทั้งตัว
ปังปังปัง
ปังปังเออ
ขอแม่ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ที่ขึ้นมาไล่นี่ให้หนูเทื่อแรกหนูก็ขอย้อนไปให้แม่หลายๆเท่าหมื่นเท่าพันเท่านะคะ
เอา เออ มีความรู้สึกจังใดบัดที่นี่
ดีใจ
ป้าดครั้งแรกไอ้นี่เนี่ย
เทื่อแรกแม่มีน้ำตา
เออ น้ำตาสีไหลเห็นบอคิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะตามมาถ่ายคลิปเดี๋ยวปังเลยเห็นบอ
ครั้งแรกเด้อ
ขอบคุณหลายๆแม่
เมียเราว่าเอาให้แล้วแน่กำลังใจ เจ้าได้ไปอ่านคอมเมนต์บอเจ้าได้ไปอ่านบอ
มาจะใส่
เจ้าได้ไปอ่านบอในคอมเมนต์ความใจนั่นน่ะ เออ
เป็นนางกินตำหงรู้สึกก็ได้ก็ได้ตีบมาไล่
เอ อ นี่ล่ะ
มานั่งกินตำบักหุ่งแม่บอที่แรกบ่กินเด้แม่
ตั้งใจเฮ็ดงาน
แต่ย่างกายตอนแรก
ไก่คุ้มมานั่งกินน้ำ
เอ
จะย่างกาย
อ
จะจอดไปอยู่ที่ตัดตรง
ครั้งแรกที่เราได้ดีใจน้ำเล่านะครับครับเจยกแม่เราฝากมาให้
ไก่มาคุ้มนางน้ำจาก
ฝากมาให้เจยกฝากมาให้อ่า แม่น้ำหนึ่งฝากมาให้เจบีดฝากมาให้เจตอนะครับ เอาอยากฟัง อ่า
ค่ะ
ล่าสาวหนองคาย
คำอวยพรจะฟังจะฟัง
วันหนึ่งล่าสาวหนองคายก่อน
คำอวยพรก่อนว่าพรจากเจยกก่อน
ขอบพระคุณจากอ่าขอบพระคุณมาไล่นะคะ จากแม่จิรพรฮ่องกงนะคะขอให้แม่นะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงล่ะก็ขอให้ได้กลับขึ้นไปหมื่นเท่าพันเท่าล้านเท่าอะไรกว่าที่ให้ผมหนูมาอีกเด้อค่ะ
เออ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
แม่เราว่าฝากไปเห็นยกลูกสาวเนี่ยเห็นยางน้ำก้นทุมือทุมือว่าซั่น นี่แหละลูกสาวพ่อได้อยู่ได้กิน
อย่างนั้น บอกโคตรไป
แต่งเขาวแต่งน้ำให้กันนี่แหละพี่น้อง
จงเขาพูด
เออโจกเขาคั่วให้ตลอด
ไอ้ขี่กันได้อีแสง
และที่สำคัญขาดบ่ได้พี่น้อง อกชายเพชรแท้
โอ้
อกชายเพชรแท้รับบทโดย
โอ้โตใช่แท้แท้
แท้แด้
แต่เด้เด้แท้เด้เด้เด้แท้เด้แท้
แด้แท้แท้แท้แด้แด้แด้แท้ แท้แด้แด้แท้แด้แด้แท้แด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 ้แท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 ้
แท้เด้เด้แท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 ้
โอ้น้องอายเสียดายที่นี่ครับติดบ่เนี่ย
เฮ้ย อ่า
อ่าขอบคุณนะคะมาไล่น้ำใจจากคุณแม่จิราพรนะคะ
เอาขอบคุณขอบคุณ
ที่หักที่แพงนะคะ
เจไปเก็บ
ค่ะ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆปังๆปังๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ
แม่แม่ขยับ
จ้า
ขอบคุณหลายๆค่ะปังปัง
คิดว่าสิได้บ่นี่ เห็นเฮ็ดเห็นเขาเฮ็ดมาไล่ไว้นี่สองพวงนี่คิดว่าสิเป็นของเจ้าของบ่
บอเกียรติ
ฮะ มันมาก
บอเรียนค่ะบอเกีย ค่ะ
คิด
เออ
คิดว่ามันต้องเป็นของฉันแล้ววะนะ
ตอนนี้กำลัง Happy Birthday พระเอกวัดศิวดลเอาเข้าไป
วันนี้มันเกิดผู้ใดเนี่ย
เก็บของ
ไอ้วัด
พระเอก
มีดค่ะ วัดพี่ใด
บอแมนค่ะ
สามธันวาค่ะเที่ยงคืนเที่ยงคืนยัง
แมนอยู่เตี่ยแมนบอ
ตัว
บอแมน
แมนสามธันวา
บอแมนเอาดีๆ
เอาบัตรประชาชนมาเบิง
จริงๆนี่เที่ยงคืนแล้ววันที่สามแล้ววัน
เอาอีหลีบอ
วันเกิดฮาร์ดบีท
อ๋อ
เอาวันเกิดฮาร์ดบีทอีหลีดิ
จ้ะ ร่วมอวยพรวันเกิดให้ด้วยนะคะ
เอากระสัน เอาเลยเพราะวันเกิดจีบีน้ำคสันสิอวยพรให้ก่อนเอามื้อนี้
มันเกิดบนอากาศอีกแล้ว
เป็นวันเกิดของจีบีวันที่สามธันวานะครับพี่น้อง
ตอนแรกว่าจะมาบอกว่าจะแอบนางเงียบ
ขอให้ ขอให้จีบีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆมั่งมีสีสุขอายุวันะสุขภาละเฮงเฮงปังปังๆนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะคะ
สาธุปังปัง
แม่แม่แม่อวยพรก่อนแม่อวยพรก่อนวันเกิด
ปัง
เกิดแล้วเนี่ย
มัน
ก่อนสุขภาพแข็งแรงอ่ะ หยุดนอนข้างรถก่อน
เลย แม่ชอบมากเลยชอบมากเลยนี่รูปนี่แม่เอามาจากไหน
เดี๋ยวมีอีก
แม่มาจากไหน
เดี๋ยวมีอีก
เลิศไม่พอมาเกิดให้แม่โอเค เฮงเฮงปังปังเด้อพี่
ค่ะขอบคุณค่ะอีกปัง
ตาพี่น้องคอยบ่รู้ได้แต่ว่าวันเกิด
เซอร์ไพรส์เวอร์ ตอนแรกว่าสิว่าว่าสิแอบนั่งเงียบมืออื่นสิแล้วมันนั่งตั้งนานเงียบๆ
ตา แล้วก็อดบ่ได้
เพื่อไปเออเพื่อแบบว่ามีเซอร์ไพรส์อย่างนี้สิแหม
เออเฮงให้ปังเอาถือว่ามาไล่พวกนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจจากคุณแม่จิรพรเป็นวันเกิดกันแล้วกันหรือว่าเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์วันเกิดอีกก็เป็นไปได้
เออ จ้า แม่เราอาจจะมีเกิดอะไรเออ
แต่ว่าด้วยอันนี้เราให้ด้วยความฮักด้วยความแพง
อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆอันนี้ก็
เออ สุดปังค่ะสุดปังค่ะ
เยอะที่สุดในฤดูกาลนี้นะนี่ห่วงแรก
แม่นพวงแรกที่ได้หลายที่สุดในฤดูกาลนี้
ฤดูกาล
เออแมนแล้วเอาสิเฮงสิปังไปตลอดตลอดไป เฮงเฮงปังปังกันทุกๆคนค่ะ
ไปเอาไปเก็บของ
เก็บของเก็บใจเอาห้องไป
เสือลาบมันไป
เฮ็ดไปเฮา
ช่วยเขาช่วยน้ำกัน
กินเสือ ครบแปดนาทีแล้วบอก
ฮะ
สวยค่ะ
ไปบัดนี้เฮาสิได้ไปเก็บของสิได้อำลาพาจาก
หวานค่ะ เอาสำหรับน้องฝากจะได้กับฝากเป็นกำลังใจให้ที่ว่าสนับสนุนเพื่อนทุกคนทุกท่านครับพี่น้องครับเดี๋ยวพักกันเก็บของเก็บอย่างคอนเดอร์พี่น้องเด้อนะครับดีใจนะทุกคนที่หมานทุกคนที่ปังนะครับพี่น้องผู้ใดหมานผู้ใดปังก็ดีใจนะเมื่อสุขคนให้เฮงให้ปังแบบนี้ตลอดไปนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไปสนิทพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ